สวัสดีเจ้าครับ วันนี้เราจะไปเข้าออฟฟิศกันนะ วันนี้มันมีเหมือนประชุมประจำปีอะไรเงี้ยของที่นี่นะ แล้วก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ออฟฟิศแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปด้วยรถยนต์นะ เราจะไปด้วยมอไซค์เพราะว่ากูตื่นสาย กูตั้งตัวเองว่าตื่นตีสี่ตีห้าแม่งไม่ตื่นตื่นหกโมงนะ ก็นั่นแหละตื่นสายก็เลยแว้นๆละกันแว้นมันก็มีที่จอดอะคือตรงนู้นอะถ้าสมมติว่าเอารถยนต์ไปตอนนี้แม่งไม่มีที่จอดแล้ว คือคนเยอะมาก แม้กระทั่งที่จอดรถไฟฟ้าก็ไม่มีนะ ก็ยังไงก็ขับมอไซค์ไปแล้วกันชิคดิวชิวๆนะ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วแหละเฮ้ยหกโมงสี่สิบแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องรีบออกแล้วโอเคเดี๋ยวหยิบกล้วยไปสักใบหนึ่งแล้วออกแล้วเจอกัน กูถึงออฟฟิศแล้ว แล้วเฮียแฟงเมื่อกี้เจอตำรวจเขาบอกว่าตำรวจ traffic แล้วมึงไม่พูดจราจร
โพ traffic police เอ่อ
traffic police คืออะไร
ตำรวจตำตำตำรวจ
คือมัน
ตำรวจรถติด
ตำรวจรถติด มันไม่ใช่
traffic แปลว่ารถติด
มันไม่บอกตำรวจจราจรไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตำรวจ traffic
traffic รถติดปะ
กูลืมอย่างหนึ่ง
อะไรกัน
ไอ้เหี้ยมันมันต้องแลกไอ้ที่สแกนก่อนป่ะถึงจะ
ไม่ต้องแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวบอกยามได้แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องก็บอกไอ้ยามไงเดี๋ยวยามเข้าเราไปแคมป์ไฟเลย
อ๋อเหรอโอเค
หาอะไรกินเอ้ยรอแบบรอตรง canteen เลย สมมติว่าถ้าสมมติว่ามีอะไรกินเราได้แบบเรียบร้อยก่อนนะ แล้วขึ้นไปฟังต่ออย่างตั้งใจ นี่เป็นไง
ขึ้น ขึ้นไปนอนอย่างตั้งใจ
โอ้ยแฟง
พอหนังท้องตึงก็หนังตาหย่อน
อันนี้แฟงพูดนะ ผมไม่เกี่ยวนะ ใครมาเห็นก็ตามนั้น ทำไมบ่ายแล้วถึงเดินออกฮะ มันเป็นยังไง
อ๋อ เราเลิกงานเร็ว
จริงๆเราทำตามคนนู้น
หัวหน้า หัวหน้าทำยังไงเราต้องทำแบบนั้น
อย่าเรียกว่าหัวหน้าเป็นรุ่นพี่ดีกว่า
โอ้โหหัวหน้าผมเลยคนเนี้ย
พี่อ้นเจอกันแล้วเนี่ยครับครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนี่เราเราจะกลับนะ ร้อนชิบหาย
แล้วพรุ่งนี้เราจะเจอกันอีกไหม
พรุ่งนี้ไม่เจอพรุ่งนี้กูแยกไปอีกวันหนึ่ง
ฮะ
ไปไปที่อื่นไปที่อื่น
อ๋อ ไม่เราจะสแกนไปแหละ
สแกนดิมึงส่งมาให้กูดิ
ผมต้อง ผมต้องมาเช้าเหรอไอ้เหี้ยมาเช้าเสร็จปุ๊บแล้วกลับอ่ะเขาก็ตังหงิดตังหงิดหน้าผมนี่เพราะว่าไอเด็กที่มาถ่าย
สักหน่อยนึง
คิว อาร์โค้ดแล้วกลับ
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ย
ไม่แล้วบ่ายอ่ะใครจะถ่าย
ก็มึงไหนคุณแฟรงค์รถคุณ
ขอมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีวิวรถเหรอ รถผม
ต้องรีวิวรถด้วยเหรอ
นี่ไหนรถพี่อะ
แล้วมึงเอาหันหลังให้กล้องกู
ผมยังไม่เห็นรถนะดูรถดูรถพี่เห็นรถในรถพี่ผมยังไม่เห็นเลย
เอารถมึงก่อนดิ
รถผมอยู่ไหน
อย่าบอกนะมึงจอดข้างกู
ผมจอดออกคนอื่นผมจอดไม่ได้
ชัดเลย ชัดเฮี้ยๆ
นี่รถผม
คันไหน มึงรีบถอยไปเลย
ไหนรถพี่นี่เหรอ
เนี่ยรถกู
คันดำเนี่ยนะ
เออ เนี่ยมึงจอดขวางกูเนี่ยนี่รถกู นี่รถไอ้แฟง
ถ้างั้นผมไม่ต้องออกแล้ว
เฮ้ย อันนี้ เอ็น เอ็ม เอ็กซ์ เหรอ เฮ้ย มันเหมือน พี ซี เอ็กซ์ เหมือนกันนะ
ไอเอ็นแม็กอันเนี้ย
อันนี้ดีป่ะไง
ดี
ไอ้หมวกเฟี้ยว รีวิวหมวกดิ
นี่หมวกใช่ไหมทำไมถึงซื้อเพราะว่ามันมีลาย
หมวกยี่ห้ออะไร
มันมีเรียวมันมีลายใบกัญชาก็เลยต้องใช้
เยโด
แค่นั้นเลย แล้วเราก็เปิด
เด็กของเด็กมีของคนนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเท่
นี่
เฮ้ย
ใต้เบาะอย่างใหญ่
เอ้ยนี่พี่สอนได้เลยเนี่ย พี่พี่เข้าอยู่ข้างในได้เลยเนี่ย
โอ้โหใช่พี่นอนได้เลยอ่ะอันเนี้ยโอ้โห
ใหญ่จัดอะนะ
ใช่
เร็วๆมึงรีบเอาออกกูจะได้กลับ
เอาเลยใส่เสื้อ
ไป เจอกันที่ห้อง
เนี่ย
กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วตอนนี้โหแว้นกลับมาแม่งร้อนเหมือนกันนะตอนบ่าย แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยได้ฟังเต็กคนหนึ่งเต็กก็คือสถาปนิกเออคนหนึ่งที่แบบเป็นระดับโลกเลยเขามาบรรยาย ซึ่งบรรยายได้ดีเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ automation เอ่อ economy เอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการดีไซน์ กูจำหัวเรื่องไม่ได้ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่กูทำหลาย ๆ อย่างที่กูใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเอออ้างอิงตามทฤษฎีนี้ก็ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย ซึ่งโอเค ถือว่าเสริมกับสิ่งที่เรารู้ไปอีก แล้วก็จริง ๆ ตอนบ่ายอ่ะมีเสียดายนะ พี่หนุ่มเมืองจันทร์มาช้าไอ้เหี้ยไม่ทันได้ดูพี่หนุ่มเมืองจันทร์แต่ว่าออกมาก่อนเพราะว่านั่นแหละพี่ๆเขาออกมากูว่าอ่าตามพี่ครับตามพี่ <laughs> นั่นแหละครับ ตามนั้นแล้วก็เออวันนี้ก็จริง ๆ แล้วโดยรวมก็สนุกดีนะ ได้นานๆทีได้เข้าออฟฟิศแต่ว่าเสียดายมันไม่เหมือนวันจันทร์วันจันทร์เราจะได้กินข้าวที่แคมป์ไฟคือ canteen อ่ะหรือว่าโรงอาหารของที่บริษัทเนี้ย ดี ที ดี โอ เนี่ยเขาจะเรียกว่าแคมป์ไฟซึ่งมันเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบกองไฟที่เรามานั่งรวมกินข้าวกันนะแล้วภาพรวมของไอสาขาตรงนี้เขาจะเรียกว่า campus campus จริงๆ มันจะอาจจะเรียกว่า campus ก็ได้ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า campus เพราะว่าแคมป์มันจะหมายถึงมันแบบที่ที่เราแบบมารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคอนเซปต์ประมาณนั้น แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พักผ่อนกันนะ เพราะว่าขับรถกันมาร้อนมากขอเปิดแอร์ให้มันเย็นฉ่ำก่อนไปครับ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นออกไปวิ่งกัน ไม่ได้วิ่งดิ เดิน ไปเดินเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ผลงานเป็นแบบนี้ นี่ Achieve สามกิโลเมตรครั้งแรกในปีนี้นะ จริงๆแล้วกูเคยเดินหรือวิ่งอะไรเงี้ยได้มากกว่านี้ แต่ว่า สาม กิโลอันเนี้ยแม่งมีความหมายกับกูมากเลย เพราะว่ามันเกิดจากการทำต่อเนื่องแล้วมันเป็น สาม กิโลที่สนุกว่ะ เออ ไม่เบื่อนะ ก็ยอดเยี่ยม เดี๋ยวน่าจะขึ้นไปกินผักเหมือนเดิม แต่ว่ากินกล้วยเพิ่มพลังก่อนก่อนที่จะกินผักนะ ไป เดี๋ยวไปทำผักกิน กูขึ้นมาบนห้องแล้วแล้วก็นั่งพักนะเล่นคาทานไปกับเพื่อน แล้วก็คิดได้ว่า เอ้ย วันนี้แม่งกูไม่อยากกินผักว่ะ กูก็รู้สึกว่า เอ้ย ไป enjoy สักหน่อย เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวมันไก่หน้าปากซอยบ้านแม่ แล้วก็ไม่รู้จะแวะไปหาแม่หรือเปล่า เดี๋ยวรอดู feel อีกทีนึงนะ เขาก็คงชิวๆอยู่กับป๊าก็เลยไม่อยากรบกวน หรือว่าจริงๆ กูควรไปช่วยอะไรบางอย่าง ไม่ ฉันขี้เกียจ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปกินข้าวมันไก่กัน มึงกูกินข้าวมันไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วกูก็กลับมาอาบนงอาบน้ำเลย ตอนนี้กูง่วงมากเลยอะกูรู้สึกว่า น่าจะพอเมื่อเช้าตื่นเช้าแล้วแหละ ยังไงวันนี้ก็พอเท่านี้ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวตัดพรุ่งนี้เช้านะ ก็รอดูรอติดตามกันครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาดู ขอบคุณทุกการกดไลค์นะ ดีใจมาก ดีใจที่ทุกคนยังดูกันอยู่นะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ง่วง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 